สว่านไร้สาย 198 โวลต์ สว่านกระแทก 3 ระบบ สว่านแรงดันสูงสำหรับงานช่างทุกประเภท สวัสดีค่ะ แนะนำเครื่องมือช่างที่ท่านจำเป็นต้องมีไว้ใช้ค่ะ สว่านไร้สายแรงดันไฟฟ้าขาเข้า 198 โวลต์ ที่ทำงานได้หลากหลายในการเจาะและกระแทก สามารถใช้กับเหล็กคอนกรีตไม้และอื่นๆ มาพร้อมแบตเตอรี่ลิไอออน 2 ก้อน เพื่อรองรับงานหนักและความแน่นในการขันได้ถึง 25 ระดับ มีไฟ LED ส่องสว่างช่วยในการทำงานในที่มืด สามารถปรับความเร็วและทิศทางของการหมุนได้ มีน้ำหนักเบาและดีไซน์ที่คล่องตัวทำให้ง่ายต่อการใช้งาน มาพร้อมกล่องเก็บอุปกรณ์ และมีสวิตช์ปรับความเร็ว มีคอนกรีตขันน็อตสกรู พร้อมอุปกรณ์เสริมรวม 32 ชิ้น เป็นเครื่องมือที่หลากหลายใช้ได้ในงานช่าง และมีความคุ้มค่าในการใช้งานทั้งในที่มืด และในที่สว่าง น้ำหนักเพียง 2.5 กิโลกรัม ทำให้ง่ายต่อการพกพาและใช้งาน สินค้าสว่านไร้สาย 198 โวลต์ สว่านกระแทก 3 ระบบนี้เป็นเครื่องมือที่ครบวงจร และสามารถตอบโจทย์งานช่างต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสะดวกสบายในการใช้งานทุกวันค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ